ข้อที่สามคือ scale up your time scale up your time คือ คุณต้องทำให้เวลาของคุณเนี่ย มันเพิ่มมากขึ้น แม้ว่ามันจะมีแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่าเดิม ทำให้เวลาของคุณมันเพิ่มมากขึ้นคือ ไปทำคอร์สออนไลน์ซะ ไปสร้าง coaching ซะ ไปให้คำปรึกษาซะ เพราะว่าวันนี้ถ้าเวลาในหนึ่งวันใช่ป่ะ ตอนนี้โค้ชมาอยู่ที่เขาใหญ่ก็จะมาไม่ได้ ถ้าเกิดว่าไม่ไม่ทวีคูณเวลาการทำงานของตัวเองเอาไว้ด้วยคอร์สออนไลน์ คอร์สออนไลน์หนึ่งคอร์ส อ่า สมมติคอร์สอะไรดี เอาคอร์สที่ขายดีที่สุดแล้วกันเนอะ เอ่อ สมองสิบล้าน คอร์สสมองสิบล้าน สอนหนึ่งครั้ง ทั้งหมด ยี่สิบ ชั่วโมง ยี่สิบ ชั่วโมง รายได้ตอนนี้ ตี ตีคร่าวๆ ห้าล้าน ห้าล้านจากการสอนหนึ่งครั้ง ยี่สิบ ชั่วโมง คอร์สสมองสิบล้าน สอนหนึ่งครั้ง ยี่สิบ ชั่วโมงได้ ห้าล้าน และยังคงจะเติบโตมากเพิ่มขึ้นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ หรือถ้าเกิดว่า อ่ะ บางคนบอกว่า เอ้ย แพงไปเปล่า คือ คุณรู้เปล่าว่าธุรกิจการให้คำปรึกษาเนี่ย อย่างเอเจนซี่เนี่ย เขาคิดกันทีอะ ครึ่งล้านนะคะ ครึ่งล้านนะคะ ยังไม่รู้ว่าจะได้อะไรเลยหรือเปล่านะคะ ถ้าสมมติเป็น เอ่อ ให้คำปรึกษาตัวต่อตัว private consult private consult ปรึกษาหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ย อยู่ แปดหมื่นเก้า แปดหมื่นเก้า เราเจอกัน เอ่อ แปดชั่วโมง แปดหมื่นเก้า แต่เราทำงาน ยี่สิบ ชั่วโมง แต่เราได้ ห้าล้าน คุณไม่ต้องไป คุณยังไม่ต้องคิดไกลเกินจริงก็ได้ เกินเกินความเชื่อของเราอะ แต่คุณให้คุณรู้ว่า ถ้าวันนี้คุณสร้างคอร์สออนไลน์ขึ้นมาคอร์สหนึ่ง ราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาท เดือนแรกคุณตั้งเป้า สิบ คน แปลว่าอะไร แปลว่าคุณได้มาแล้ว หมื่นเก้า นี่ออร์แกนิกนะ ไม่ยิง ad หมื่นเก้า เริ่มต้นจากคอร์สออนไลน์ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท การใช้เวลาและออนไลน์เป็นพลังทวี เพราะฉะนั้นคุณจะได้รายได้เดือนละหกหลัก เดือนละเจ็ดหลักได้เนี่ย คุณต้องใช้สิ่งที่มันทวีพลังให้คุณอะวันนี้เราไม่ได้อยู่ในยุคที่แบบพ่อแม่เราสร้างตัว เราไม่ได้อยู่ในยุคที่เจ้าสัวธนินสร้างตัวที่แบบต้องลงทุนเยอะๆ เป็น เป็นแสน เป็นล้าน ต้องกู้แบงค์เยอะๆนะคะ แม่โค้ชใหม่เคยสร้างอพาร์ตเมนต์น่ะ ด้วยการกู้แบงค์ กู้ สิบแปด ล้าน กู้แบงค์สิบแปดล้านเพื่อมาสร้างอพาร์ตเมนต์เป็นตึกใหญ่ๆเพราะว่าสมัยนั้นอินเทอร์เน็ตยังแบบตื้อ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 คือแบบยังไม่ work เลยนึกออกปะ เพราะฉะนั้นวันนั้นที่มันไม่มีอินเทอร์เน็ตอ่ะคนจะสร้างตัวต้องกู้แบงค์ คนจะสร้างตัวต้อง กู้หนี้ยืมสินต้องขอสินเชื่อต้องใช้เงินสดแต่วันนี้คนจะสร้างตัวเนี่ยเทคโนโลยีมี ออนไลน์มี เวลาเท่าเดิม แต่ว่าสร้างเงินได้มากกว่าเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่คุณจะต้องศึกษาค้นคว้าหาความรู้คือทำยังไงให้เอาความรู้ของเราเนี่ยสิ่งที่เรามีอยู่แล้วสิ่งที่มันมีคุณค่ามีประโยชน์อยู่แล้ว ออกมาสร้างเงินให้ได้มากที่สุด นั่นแหละ คือ จุดที่คุณจะไปถึงเป้ารายได้ที่คุณต้องการ วันนี้ เพิ่มให้ข้อสี่ หลายๆคนอาจจะแบบเคยเห็นความเชื่อที่ว่าเฮ้ยจะทำงานแบบจะได้เงินเดือนเดือนละแสนเดือนละล้านเนี่ยมันต้องทำงานหามรุ่งหามค่ำทำงานตัวเป็นเกลียวทำงานแบบ ไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนไม่ได้หยุดหย่อน ตอนนี้เขาอยู่เขาใหญ่ เดินทางมาเขาใหญ่ แล้วก็ยังคงคิดงานไปด้วย แล้วก็แบ่งเงินที่ได้มาเนี่ยไปลงทุนอย่างอื่นด้วยในหลายๆทาง มันเป็นเป็นการที่ ใช้ความรู้ที่ไม่มีวันจบวันสิ้นวันหมดไปจากโลกนี้ เติมเข้ามาในหัวเราแล้วผลิตออกมา เป็นเงิน วันนี้ความรวยของคุณไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าคุณมีเงินในมือเท่าไหร่มันขึ้นอยู่กับว่า คุณมีวินัย และความตั้งใจ และความคิดที่รวยแล้วหรือยังเพราะฉะนั้นใครที่ยังมีความคิดที่ไม่รวยแปลว่าอะไรแปลว่ามีความคิดที่จน ความคิดที่จนย่อมส่งผลให้ชีวิตมันจน ไม่ได้ว่าใครบอกพูดถึงตัวเองในวันที่เริ่มต้นมาสิบปีนะ ตั้งใจทำงานหามรุ่งหามค่ำมีอะไรใครเขาว่าขายดีทำหมดทุกอย่างผลปรากฏว่าไม่มีเงินเลยเพราะว่าความคิดจน ถึงบอกว่าใครอยากจะเริ่มต้นอันดับแรกไปเคลียร์ตัวเองไปเวลแบบ เป็นเป็น signature เป็นพื้นฐานเลยเนาะ คือสมองสิบล้าน ใครที่เคยเกลียดคนรวยใครที่เคยหมั่นไส้คนรวยใครที่เคยอิจฉาคนรวยใครที่บอกว่าเอ่อรวยไปทำไมตายไปก็เอาอะไรไปไม่ได้ใครที่เคยบอกว่า โอ้ยมีความสุขก็พอแล้วไม่ต้องไม่ต้องรวยหรอกคนรวยมีความสุขสู้เราไม่ได้หรอกทั้งหมดทั้งมวลอ่ะเคยผ่านมาแล้วทั้งนั้น ใครที่มีความคิดแบบนี้แปลว่ามันเป็นกับดักที่ทำให้คุณยังอยู่ที่เดิม โอเคปะ โอเคปะเพราะฉะนั้นใครอยากจะเริ่มต้น ตั้งแต่วันแรก ถ้าคุณถามว่า อะไรที่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดโค้ชบอกเลยว่าความคิด ความคิดสำคัญต่อผลลัพธ์ในชีวิตที่สุด ใครอยากเริ่มต้นให้ไปเรียนคอร์สนี้สมองสิบล้าน สมองสิบล้าน ต่อด้วย สอนทำคอร์สออนไลน์เงินล้าน เพื่อรู้เรียนรู้วิธีการสร้างคอร์สออนไลน์ แล้วอีกอันนึงที่อยากให้ไปเรียนคือสร้างสิบล้านจากงานที่รัก คอร์สนี้โค้ชไม่ได้พูดมานานมากแล้วค่ะ เอ่อ เพราะว่ารู้ว่ามันมี key เด็ดอยู่เยอะมาก เยอะมาก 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 เป็นการสร้าง expert business เป็นการสร้างธุรกิจความรู้ เป็นการสร้างสินค้าจากตัวของคุณเอง เป็นการ เป็นการสร้างรายได้ โดยที่ คุณไม่ต้องลงทุนแบบเป็นแสนเป็นล้านเหมือนสมัยพ่อแม่ โค้ชใหม่มาจากคนที่ หลายๆคนอาจจะมองว่ากล้าได้ไงวะ เออ ดูแบบ จริงๆมันควรจะอายด้วยซ้ำนะ เพราะว่า เพื่อนที่เรารู้จักหลายๆคนสมัยเรียนเนี่ย บางคนก็แบบ อ่ะ บางคนอาจจะดูถูกบ้างละ บางคนอาจจะกระแนะกระแหนบ้างละ บางคนอาจจะ คิดอะไรยังไงเราก็ไม่ค่อยแน่ใจเนาะ แต่จุดเปลี่ยนที่ทำให้กล้าออกมาตัดสินใจแล้วก็ เริ่มต้นบนออนไลน์ เริ่มต้นออกมาไลฟ์แบบนี้ แล้วก็พูดเป็นน้ำไหลไฟดับแบบนี้ เริ่มต้นมาจาก ชีวิตมันไม่ไหวแล้วอะ ชีวิตมันมัน มันเต็มกลืนแล้วอะ เงินมันไม่มีแล้วอะ จากที่แบบโคตรรวยอะคนห้อมล้อม คนชื่นชมอะ เป็นคุณหนูอะ มันมันเดินทางมาถึงจุดที่ไม่เหลืออะไรแล้วอะ ไม่เหลือแม้แต่ความสัมพันธ์ที่ดี กับเพื่อน ไม่เหลือแม้แต่ ความศรัทธาในตัวเอง ไม่เหลือแม้แต่เงินในบัญชี ไม่เหลือ ไม่เหลืออะไรเลยอะ และที่ทนไม่ได้ที่สุดอะ คือไม่เหลือเงินที่จะส่งให้แม่ แม่คือชีวิตแบบ เป็นคุณนายมาก แต่ว่าโอเคล่ะ ทุกคนก็มีความผิดพลาดใช่ป่ะ ธุรกิจมันก็มีผิดพลาด แต่พอดีว่าผิดพลาดจนหมดตัว แล้วเราทนไม่ได้กับการที่แม่เคยแบบไปหาหมอโรงพยาบาลกรุงเทพ โรงพยาบาลสุดแสนไฮโซ ติดอันดับของประเทศไทย จนต้องไปคลินิก ไม่ใช่โรงพยาบาลรัฐด้วยนะ ไปคลินิก โคตรจะแบบธรรมดา แล้วก็แบบบางทีก็ไปนั่งรอนานๆ มันทนไม่ไม่ได้แล้ว มันอยู่จุดนั้นไม่ได้แล้ว เราเคยกินของดีๆวันวันที่เราทนไม่ไหวคือแบบ ฉันมีงบกินข้าวห้าสิบบาทต่อมื้ออะ ฉันจะแบบรถติดอ่ะฉันจะขึ้นทางด่วนคือฉันขึ้นไม่ได้อ่ะเพราะว่าค่าทางด่วนมันห้าสิบบาท เพราะฉะนั้นหลายคนมีจุดที่มันทนไม่ไหวไม่เหมือนกันวันนี้ถ้าคุณยังไหวอยู่ ถ้าเงินสำรองในบัญชียังมีอยู่ ก็ บางคนอาจจะยังกล้าที่จะไม่กล้า กล้าที่จะกลัว กล้าที่จะไม่พร้อมแต่ว่าถ้าถามว่าอะไรที่เป็นจุดที่ทำให้โค้ชกล้าออกมาทำอะไรที่ในวงการคนรู้จักเพื่อนไม่มีใครออกมาทำเลยทำไมเราถึงทำ เพราะว่าเราทนชีวิตเดิมไม่ได้แล้วค่ะ โค้ชแย่ไม่ต่างไปกับ คนที่ เจอวิกฤตในวันนี้เลย ไม่ต่างเลย ยิ่งกว่าด้วยซ้ำเนาะ ยิ่งกว่าบางคนด้วยซ้ำดีกว่า เพราะฉะนั้นให้กำลังใจทุกคน และอยากจะบอกทุกคนว่าวิกฤตมันมาเพื่อให้คุณน่ะย่อ ย่อเพื่อกระโดด อย่าให้ วิกฤต มันผ่านไป โดยที่คุณย่อลงไปแล้วไม่ได้กระโดดอีกตลอดกาล โอเคป่ะสมองสิบล้าน signature เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะไม่ใช่แค่ best seller แต่ว่าเป็น เขาเรียกว่า ถ้าเป็นถ้าเป็นตอนเรียนเขาเรียกว่า requirement วิชาบังคับ วิชาบังคับ เออวิชาบังคับคือสมองสิบล้าน ถ้าอยากไปแบบติด speed บางทีอะที่เราอ่านหนังสือแล้วเราไม่เปลี่ยนเราแค่รู้สึกดีเวลาได้ได้ความรู้อะแต่เราไม่เปลี่ยนอะเพราะ เราไม่ได้เห็นตัวอย่าง เราไม่ได้รับการอธิบายที่มันแบบกระแทกถึงใจเราไม่มีเวิร์กช็อปที่เราจะแบบไปลงมือทำคอร์สนี้สมองสิบล้านเหมาะสำหรับคนที่รู้สึกว่าจุดเดิมที่ฉันอยู่ มันอยู่ไม่ได้อีกแล้ว ฉันพร้อมที่จะกระโดดแล้ว และสิ่งที่จะทำให้คุณก้าวกระโดดได้สูงที่สุดคือการเปลี่ยนจากภายในไอ้วันที่ตัดสินใจอ่ะ คือวันที่ได้เรียนรู้บทเรียนในคอร์สสมองสิบล้านอันนี้พูดจริงๆ คุณจะลงหรือไม่ลงก็ได้แต่โค้ชต้องการที่จะให้คุณรู้ว่า วันที่โค้ชใหม่ ตัดสินใจออกมาไลฟ์แบบว่าไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว มันคือวันที่เรียนรู้บทเรียนในคอร์สสมองสิบล้าน แล้ววันนี้เป็นชีวิตเงินสดค่ะชีวิตที่ไม่ต้องจ่ายขั้นต่ำบัตรเครดิตอีกต่อไปเพราะเมื่อก่อนไม่รู้ว่าเราจะแบบใช้เงินยังไงบริหารเงินยังไง คุณจำไว้เงินที่เข้ามาคุณเก็บให้ตัวเองก่อน แล้วเวลาเก็บให้ตัวเองเก็บออมเนี่ยสิ่งสำคัญต่อไปคือคุณจะต้องเก็บไว้ลงทุนในตัวเอง เพราะการลงทุนในตัวเองคือสิ่งที่มันจะไม่มีวันหายไปไหน โลกนี้พัฒนาขึ้นตลอดเวลาไม่มีวันไหนเลยแม้แต่วันเดียวที่โค้ชหยุดการเรียนรู้ ทุกวันนี้โค้ชยังคงลงเรียนคอร์สต่างประเทศ ยังศึกษาความรู้จากต่างประเทศ ไม่มีการหยุดพักเลย คุณเข้าไปอยู่ในคอร์สสมองสิบล้านคุณจะรู้ว่าโค้ชใช้ชีวิตยังไงแบบ ที่มันผ่านมาได้ถึงทุกวันนี้ ทุกวันนี้ก็ยังใช้หลักการในการ บริหารเงิน ในการตั้งเป้าหมาย ในการคบคนรอบข้าง ในการใช้ชีวิตจากคอร์สสมองสิบล้าน ใครที่เรียนมาแล้วกลับไปทบทวนค่ะ แต่วันนี้จริงๆไม่ได้จะมาพูดถึงสมองสิบล้านเลยเนี่ย แต่วันนี้อยากจะให้ทุกคนได้เรียนรู้เส้นทางการสร้างรายได้ เส้นทางธุรกิจความรู้ เส้นทางการทำเงินจากความรู้ของคุณเองโดยที่ไม่ต้อง ไม่ต้องลงทุน ซื้อของนอกกายเข้ามา นั่นก็คือการลงทุนในความรู้ความสามารถของคุณเอง และในคอร์สสร้างสิบล้านจากงานที่รัก คือเส้นทางการสร้างสิบล้านของโค้ชใหม่ จนมาถึงวันนี้หลายสิบล้านก็ยังใช้หลักเกณฑ์ในคอร์สนั้น เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ ไม่ว่าคุณอยากจะสร้างหกหลักเจ็ดหลักแปดหลัก คุณไปเรียนรู้จากคอร์สสร้างสิบล้านจากงานที่รัก เดี๋ยวจะพูดให้ฟังว่ามันมีอะไรบ้าง Day หนึ่งเลย โค้ชสอนเรื่องเตรียมความพร้อมเพื่อให้เข้าใจธุรกิจ Expert Business หรือว่าธุรกิจความรู้ ธุรกิจความเชี่ยวชาญ เพราะฉะนั้นทุกคนนะคะ ไม่ว่าวันนี้คุณจะมีความรู้ หรือไม่มีก็ตาม โค้ชมีการปูให้คุณเห็นภาพว่าคุณจะทำเงินจากมันได้ยังไง แม้ว่าคุณไม่ได้ แม้ว่าคุณไม่ได้แบบเก่งมาก่อน โอเคป่ะ แม้ว่าคุณไม่ได้เก่งมาก่อน คุณจะทำเงินจากมันได้ยังไง แล้วก็มีเคล็ดลับเขียนโพสต์ขายให้ลูกค้าตัดสินใจ นี่ มี อะไรอีก เจาะกลุ่มเป้าหมายและการตั้งราคาเบื้องต้น มีไอเดียสำหรับ การลงมือทำ โค้ชอ่านคอมเมนต์ให้ฟังดีป่ะ ไอเดียการสร้างตัวตน วิธีการหาความเชี่ยวชาญของคุณที่ตอบโจทย์ตลาด เพราะฉะนั้นอย่าทำอะไรที่ตลาดไม่ต้องการ คุณต้องทำในสิ่งที่ตลาดต้องการด้วย เกิดแบบดุยดุยดุยทำมาแล้วแบบ อ้าว นี่ฉันคิดไปคนเดียวเหรอเนี่ย ตลาดไม่ได้ต้องการเหรอเนี่ย เอ้า มโนไปเองว่ะ จะทำอะไรอ่ะ ธุรกิจเขายังต้องมี market research เขาต้องจ้างทำ research เสียเงินเป็นแสน เป็นล้าน เป็นล้านด้วยซ้ำ แต่ว่าการที่เรา สร้างเนื้อสร้างตัวจากตัวเองอ่ะ เราสร้างไปเลยค่ะ และเรามีวิธีการเทสตลาดแบบที่ทุกคน เริ่มต้นทำได้ และยิ่งทำยิ่งเก่ง โอเค ต่อไป สาม วิธีสร้างเงินล้านจากธุรกิจ Expert Business นี่ แล้วก็มีเส้นทางการสร้างเงินล้านให้ด้วยว่ามีอะไรบ้าง นี่คือเส้นทางการสร้างธุรกิจความรู้สู่ร้อยล้านด้วยซ้ำไม่ใช่แค่สิบล้าน เพราะฉะนั้นคอร์สสร้างสิบล้านจากงานที่รักนะคะ มันไม่ใช่แค่สิบล้านอะแต่พอดีว่าวันที่เปิดคอร์สอะโค้ชกำลังเดินสู่เส้นทางสิบล้าน แต่วันนี้มันทะลุสิบล้านมาแล้ว ซึ่งหลักเกณฑ์หลักการมันอยู่ในคอร์สนั้น สร้างสิบล้านจากงานที่รักจะทำให้คุณแบบเคลียร์กระจ่าง ต่อให้คนที่แบบนึกไม่ออกว่าฉันเก่งอะไร ฉันทำอะไรได้บ้าง คุณเข้าไปเรียนในคอร์สนั้นนะ คุณจะได้คำตอบว่า นี่กูไม่ต้องหาตัวตนเลยเหรอ ไหนไหนบอกว่าให้หาตัวตนไง ไม่ต้องหาเลยเหรอ ทำเงินได้เลยเหรอ เออ จริง และไม่มีวันจบวันสิ้นด้วย คุณจะได้ไอเดียการสร้างเงินจากธุรกิจความรู้มหาศาล จะบอกว่าคุณไม่จำเป็นต้องทำธุรกิจความรู้ตลอดชีวิต แต่วันหนึ่งที่คุณมีเงินทุนพอแล้วคุณอยากไปทำตามความฝันของคุณ คุณอาจจะแบบอยากเอาไปทำอะไรอะไรเงี้ย อยากไปสร้างแบรนด์ของตัวเอง อยากไปทำธุรกิจอะไรต่อยอด อยากเอาเงินไปลงทุนอะไรก็แล้วแต่ คุณเอาเงินที่คุณสร้างจากธุรกิจความรู้อะไปต่อ ถ้าคุณปูพื้นฐานจากคอร์สสมองสิบล้าน มาก่อนนะ วิธีการเรียนไปเรียนสมองสิบล้านก่อน เพื่อปูเส้นทาง mindset เสร็จปุ๊บ คุณค่อยเข้าไปเรียนสร้างสิบล้านจากงานที่รัก คุณจะรู้เลยว่ามันไม่ได้ไกล เพราะคุณสามารถอย่างที่โค้ชบอกไง สมมุติว่าคุณฟังเสร็จใช่ป่ะ แล้วคุณแบบ อยากทำคอร์สออนไลน์ คุณลองเปิดเลย พันเก้า เดือนหนึ่งอ่ะ ห้าคนอ่ะ ก็หมื่นหนึ่งแล้วนะ สิบคนก็สองหมื่นแล้วนะ ก็หมื่นเก้าแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้ไกล มันมีเส้นทางการเติบโต เริ่มต้นนะ บอกแล้วนะ โค้ชใหม่จากคนที่เงินเดือน หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เติบโตมาจนถึงรายได้ เจ็ด หลักต่อเดือน มันจะเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าเกิดว่าไม่เริ่มต้นจากการเอาความรู้ของตัวเองออกมาสร้างเป็นสินค้า แล้วระหว่างนั้นออกมาให้ความรู้เป็นการสร้างแบรนด์ตัวตนที่แข็งแกร่งแข็งแรงที่สุด ใครจะมาตัดราคาก็ไม่เกี่ยวไม่ใช่ เพราะว่าเขาชอบคุณ และเขาต้องการซื้อกับคุณ ต่อให้สินค้าเหมือนกัน ก็เขาก็จะซื้อกับคุณน่ะ อย่าเริ่มต้นสร้างตัวตนด้วยการยิงแอด ให้เริ่มต้นด้วยการไลฟ์สดทุกวันเป็นระยะเวลาต่อเนื่อง สามสิบ วันในเวลาเดิม เขาจะได้จำคุณได้ Facebook จะได้เปิดการมองเห็น เขาจะได้อยากจะมาติดตามคุณ และขั้นตอนที่สามก็คือ leverage your time scale scale up your time ก็คือใช้วิธีการคอร์สออนไลน์ หรือว่าการโคชชิ่งแบบกลุ่มเนาะ เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน แม้ว่าเราจะมีเวลาเท่าเดิมนะคะ โอเค วันนี้ชอบไหม รักทุกคนนะคะ ขอบคุณมาก